พี่วินพี่วินทำไมเราถึงทำแต่แค่ประเทศนิวซีแลนด์คะ
ลิก้ารู้ไหมจริงๆอะเหตุผลมันมีเยอะกว่าที่หลายคนคิดนะ พี่อะอยู่นิวซีแลนด์มา สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็บริษัทเองก็เปิดมาเกือบ สิบ ปี ทีมงานของเราทุกคนมีประสบการณ์ใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์ ดังนั้นอะเรามีความมั่นใจในการให้คำปรึกษาน้องๆ ทางด้านการศึกษาและด้านการขอวีซ่า ตัวพี่เองเป็น Licensed Immigration Advisor หรือว่าที่คนไทยเขาเรียกว่าทนายด้านวีซ่านะนะ แล้วก็มีพี่แปมที่เป็นเจ้าของบริษัทก็เป็นตรงนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นอะพี่อยากมั่นใจว่าพี่สามารถให้คำปรึกษาน้องๆได้ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องวีซ่า แล้วก็นะน้องๆอ่ะสามารถปรึกษาพี่ได้ทุกเรื่องตั้งแต่การเสียภาษีเบื้องต้นว่าต้องใช้รหัสโค้ดอะไร ไปจนถึงแหล่งซื้อสกินแคร์เลยนะลิก้าแล้วก็อีกนะน้องๆอ่ะตอนแรกที่มาอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะอยากอยู่นิวซีแลนด์ต่อหรือเปล่า แต่ว่าถ้าน้องอยากอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องวีซ่าดังนั้นถ้าน้องอยากทำงานแล้วน้องมีนายจ้างพวกพี่ก็สามารถช่วยในเรื่อง work visa ได้ หรือว่าถ้าน้องมาอยู่แล้วเจอคนรัก พี่ก็สามารถช่วยในการทำ partnership visa ได้ หรือว่าถ้าน้องๆอยู่ไปแล้วติดใจอยากอยู่นิวซีแลนด์ต่อพี่ก็สามารถวางแผนให้คำปรึกษาในเรื่องของ resident ได้นะลิก้า
เพราะ N Z I E S รู้จริงเรื่อง
เพราะ
N Z
จริงๆ พี่มีเหตุผลเพียบเลยนะลิก้ามีเวลาพี่สักชั่วโมง